สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ มาค่ะทุกคน มากินนะคะมะม่วงนะคะ กับน้ำปลาหวานป้าอรนะคะ นี่ค่ะน้ำปลาหวานป้าอร มาเด้อมาเด้อ แซ่บๆวันนี้นึกอยากพ่อแม่พี่น้องมาค่ะมาค่ะ แซ่บหลายแซ่บหลาย มะม่วงก็นี่นะคะ ฝานกาบเรียบร้อยแล้ว มาเด้อมาเด้อ วันนี้นึกอยากมะม่วง น้ำปลาหวาน ทำเองเลยน้ำปลาหวานก็ ยังวันก็ตอมได้หลายเห็นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันได้กินกะปิเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อ แซ่บหลายพอนะม่วงกับม่วงบัวเหลือง มาเด้อมาเด้อ นี่ก็มะม่วงเอามาจากบ้านนะคะมาจากนครพนม ก็เหลือลูกนึง แต่ปอนก็จะฝานเปลือกแล้วก็จะกิน น้ำปลาหวานนะคะ มาเด้อมาเด้อ โอ้เฮาอย่างนอกหมาก็ได้เนาะ นึกอยากพ่อแม่พี่น้องวันเนี้ย บรรยากาศก็รู้สึกว่าครึ้มๆนะคะเหมือนฝนจะตกอีก เมื่อเช้านี้ปอนเดินไปดูนานะคะ ก็ รู้สึกว่า จะมีคนไป ปล่อยน้ำให้ป้าอรเนาะ ก็ไม่ใช่ใครนะคะคุณ FC เป็นปู่นะคะปู่ผ่อง ปู่ผ่องมา เปล่งน้ำออก จากนาเนาะ เพราะว่าฝนตกทั้งคืนเมื่อคืนนี้คุณ FC ปอนออกมาก็สวนทางกับปู่นะคะปู่ก็ กลับนะคะ สวนทางกัน มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง กินน้ำปลาหวานกับป้าอร พายุเข้า ฝนตกทั้งคืน เมื่อคืนนี้ป้าอรเตรียมจะไปส่องเขียดน้อย วันนี้นะคะป้าอรก็เตรียมไฟไว้เต็มที่แล้ว โอ้เหมือนฟ้าจะร้องนะคะคุณ FC มาเด้อมาเด้อมากินมะม่วงกับป้าอรเด้อ น้ำม่วงมะม่วงกับน้ำปลาหวานแซ่บหลายแซ่บหลายนี่น้ำปลาหวาน แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บหลายพ่อแม่พี่น้อง แซ่บมากเลย ยุงก็รู้สึกว่าจะเยอะนะคะคุณ FC แซ่บหลายแซ่บหลาย งดกินข้าวเที่ยง กินมะม่วงแทน ทั้งยุงทั้งแมงวันพ่อแม่พี่น้อง แซ่บหลายแซ่บหลาย มาค่ะ น้ำปลาหวาน เดี๋ยวจะได้วิ่งเข้าห้องน้ำก็ข้าวนี้แหละ ข้าวเที่ยงไม่กินนะคะ นึกอยากกินมะม่วงน้ำปลาหวาน แซ่บมากเลย มะม่วงลูกนี้หมดนะคะเนี่ย ทั้งหมด2 ลูกนะคะ นี่เป็นมะม่วงแก้วนะคะ อันนี้เป็นมะม่วงอะไรก็ไม่รู้นะคะ เอามาจากบ้านนะคะ บ้านที่นครพนม ก็ กำลังอร่อย คุณ FC เนื้อกำลังดีนะคะ แซ่บมากแซ่บมาก แซ่บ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  แซ่บเกินคำบรรยาย มาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้ำปลาหวานนะคะน้ำปลาหวาน ก็ขอบคุณนะคะคุณ FC ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ป้าอรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ